ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่ 2 สีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังมองว่าคุณน่ารักมากตอนนี้อันแน่น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ หัวข้อวันนี้นะ ใครกำลังมองว่าคุณน่ารักมากๆในสายตาเขาเลยตอนนี้คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่5เหรียญ Five of Pentacles อัศวินไม้เท้า Knight of Wands The Magician โอ้โห ปาฏิหาริย์โชคชะตานำพามา Judgment คุณน่ารักมากในสายตาเขาเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะ10ไม้เท้า Ten of Wands 2ดาบ Two of Swords เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles แล้วก็8ไม้เท้า Eight of Wands โอเค คุณกองที่1ใครมองว่าคุณน่ารักมากในสายตาเขาตอนนี้นะครับ เริ่มจากพลังงานของคุณที่ดูว่าตอนนี้ คุณดูมีความเหงาอ่ะ เหงาหนาวเปล่าเปลี่ยวใจอะไรทำนองนี้ใช่หรือไม่ใช่นะดูว่าตรงไม่ตรง ถ้าตรงดูต่อรับไว้เป็นแนวทาง ถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ หรือจะดูเพลินๆก็ได้ ตอนนี้ดูคุณเหงามาก ถ้าไม่ใช่ความเหงาแบบว่ากัดกินใจก็ต้องเป็นความรู้สึก อยู่คนเดียวอยากปลีกวิเวก อยากหลีกหนีจากสังคมอะไรทำนองนี้นะครับ ถ้าไม่ได้เหงานะถ้าไม่ได้เหงาอย่างน้อยก็จะอยากห่างๆจากสังคมอะไรแบบนี้เบื่อผู้คนเบื่อการสังสรรค์เบื่อความวุ่นวายแบบนี้เป็นไปได้ เพียงแต่ว่าไม่ว่าคุณจะเหงาหรือเบื่อสังคมขนาดไหนคุณก็หลีกเลี่ยงโชคชะตาไม่ได้หลีกเลี่ยงคนบางคนไม่ได้คนคนนี้จะเกี่ยวข้องกับคุณจากทางการงานนะครับ มีโอกาสเกี่ยวข้องในทางการงานทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคู่ค้าหุ้นส่วนโดยตรงหรือว่าคนที่มาเกี่ยวข้องกันผ่านทาง connection เพื่อนของเพื่อนคนที่มาติดต่อธุระการงานหรือบางท่านทำงานเกี่ยวกับที่ต้องพบปะผู้คนเยอะๆจำนวนมากๆเขาอาจจะเป็นหนึ่งในลูกค้าของคุณหรือคนที่มาติดต่องานอะไรแบบนี้เป็นไปได้แล้วก็ต้องมาบ่อยซะด้วยนะไม่ใช่มาครั้งเดียวแล้วหายไปนะมาบ่อยซะด้วยบางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขาจับตามองคุณอยู่ คนคนนี้อาจจะตั้งใจมาบ่อยๆ เพื่อเจอหน้าคุณหรือไม่ได้ตั้งใจแต่มีเหตุให้มาก็เป็นไปได้ การได้มาเห็นคุณบ่อยๆ เขารู้สึกปิ๊งคุณราวปาฏิหาริย์เหมือนกับว่าเฮ้ยสวรรค์ดลจิตดลใจให้ได้มาเจอคนที่ใช่คนที่ชอบอะไรแบบนี้ว่าไปนั่นเลย อันนี้ไม่ได้พูดเล่นความ magician เนี่ยบางทีมันคือการปิ๊งแรกถูกชะตาแรกพบ อาจจะไม่เรียกว่าความรักเพราะมันจะเร็วเกินไป แต่มันคือความถูกชะตาตั้งแต่แรกพบได้นะ ประมาณว่าถูกชะตามากๆ เห็นปุ๊บชอบปั๊บแบบนี้เป็นไปได้ แล้วก็ทำให้เกิดการอยากมาหาคุณหรือมาเจอคุณในครั้งต่อๆไป บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขาอาจจะมองคุณอยู่ คุณอาจจะเป็นเจ้าของร้านอะไรสักอย่าง คุณอาจจะเป็นแคชเชียร์ซูเปอร์มาร์เก็ต คุณอาจจะเป็นพนักงานธนาคาร คุณอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ราชการที่เจอคนหลากหลายมากๆ เขาคือหนึ่งในคนที่มาต่อคิวต่อแถวใช้บริการจากคุณอะไรแบบนี้กรณีสมมุตินะ นึกภาพตามถ้าคุณเป็นแคชเชียร์ในห้าง หรือว่าเป็นพนักงานขายเป็นเจ้าหน้าที่อะไรก็แล้วแต่เขาคือหนึ่งในคนที่มาเกี่ยวข้องกับคุณจากทางการงาน แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นคนไหนลองสังเกตดูดีๆ ในไม่ช้าเขาจะเผยตัวโดยการเข้าใกล้ชิดคุณมากขึ้น เข้าใกล้ชิดคุณมากขึ้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะ ในความหมายของการดูดวงหมายถึงว่าพยายามแสดงตัว พยายามส่งสัญญาณบางอย่างให้คุณรู้ตัวว่าเฮ้ยเรามองคุณอยู่นะอะไรแบบนี้ ซึ่งคุณจะรู้หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่บุญวาสนาที่มีร่วมกัน พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง แต่ดูจากไพ่แล้วเนี่ยยังไม่มีดวงของคู่รักคู่ครอง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมาก เพียงแต่ว่าให้ระลึกไว้ว่ามีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดและอย่างน้อยๆตอนนี้ คุณดูน่ารักในสายตาเขานะครับ คุณยังคงทำงานหนักต่อไป จนอาจจะมองข้ามเขาไป ไม่ว่าเขาจะมาเกี่ยวข้องกับคุณกี่ครั้ง มาเกี่ยวข้องกี่หน มาเกี่ยวข้องบ่อยแค่ไหน คุณอาจจะยังมองข้ามเขาอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่งคุณอาจจะเอ๊ะขึ้นมาเมื่อเขาเริ่มแสดงตัวดังกล่าวไปแล้วเมื่อกี้เขาอาจจะเริ่มแสดงตัวไม่ว่าจะปรากฏตัวต่อหน้าคุณอย่างจงใจหรือขอให้เพื่อนของคุณขอให้คนใกล้ชิดของคุณแนะนำเขาต่อๆกันมากรณีเป็นความรู้จักทาง connection อะไรแบบนี้ คุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าคนคนนี้เข้ามาใกล้กว่าที่คิด แล้วก็มีโอกาสเป็นทางเลือกในชีวิต คุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยคนคนนี้คบได้ไหมทำไมมาเกี่ยวข้องกับเราเยอะจังอะไรแบบนี้ ดูมีทีท่าประหลาดๆบางทีก็มาส่งยิ้มให้หรือมาซักมาถามมาอะไรบ่อยๆ หรือมาอุดหนุนบ่อยๆอะไรแบบนี้ลองไปสังเกตดู อย่าไปสับสนกับลูกค้าประจำนะ ยกตัวอย่างถ้าคุณขายของแล้วมีลูกค้าประจำบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับคุณ แต่ก็ไม่แน่ให้ไปสังเกตคนที่มาทำดีด้วยผิดปกติ ดีด้วยเกินความจำเป็น พยายามชวนคุยหรือมีทีท่าประหม่าเมื่ออยู่ต่อหน้าอะไรแบบนี้ คนที่รู้สึกมาชอบคุณจะมาชอบเราแบบนี้อะไร มันจะมีอาการทางสีหน้าสายตาแววตาอะไรทำนองนี้ คนคนนี้อาจจะยังไม่ได้มาจีบโดยตรงดูแล้ว แต่เขามองว่าคุณน่ารักมากๆคำแนะนำจากไพ่กองนี้และคลิปนี้วันนี้นะความรักความสัมพันธ์แบบคู่รักยังไม่เด่น ต้องแนะนำกันตรงๆว่าขอให้คุณตั้งใจทำงานไปก่อน เขาจะมาหาคุณบ่อยๆ จะมา อุดหนุนคุณบ่อยๆ หรือว่าจะมาเกี่ยวข้องกับคุณด้านการงานบ่อยๆ อย่างไรด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ขอให้คุณตั้งใจทำงานไปก่อนช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีสำหรับการตั้งใจทำมาหากินทำงานเก็บเงิน สร้างเนื้อสร้างตัวในบางท่าน หรือเก็บหอมรอมริบเพื่อสร้างฐานะให้ก้าวหน้าเติบโตร่ำรวยมากขึ้นยิ่งขึ้นไปตอนนี้นะครับ ความก้าวหน้าทางการงานเด่นชัดมากคำแนะนำคืออย่าเพิ่งเอาเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวมาปนกับงาน ดวงความรักกองนี้ไม่เด่น แต่เด่นตรงที่คุณเป็นคนน่ารักในสายตาเขา เขามองคุณน่ารักเขาเล็งคุณอยู่ แต่คุณอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นอะไรมากกับคนคนนี้ เพราะดูแล้วยังไม่มีดวงคู่รัก ถ้าเขาเข้ามาใกล้ในชีวิตมากขึ้น จนรู้ได้แล้วว่าเป็นใคร หรือสักวันใดวันหนึ่ง เขาเปิดเผยตัวเปิดเผยใจ ก็สามารถคบหาเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเป็นพี่น้องได้ หรือแม้แต่เป็นหุ้นส่วนคู่ค้าที่ดีก็ได้เช่นกันประมาณนี้ ถ้าคุณทำธุรกิจ ถ้าคุณเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ก็สามารถเกี่ยวข้องกันโดยการงานต่อไปอย่าเพิ่งรีบร้อน คุณจะยังมีโอกาสเจอคนอีกมากมายด้วยเนื้องานของคุณเอง ชีวิตของคุณไม่ได้หยุดแค่คนนี้ไม่ได้จบสิ้นเท่าที่คนนี้นะครับ คนคนนี้เป็นคนที่น่าสนใจคนหนึ่งเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าดวงคู่รักยังไม่เด่น และกับคำถามนี้ก็เน้นไปที่ว่าใครกำลังมองว่าคุณน่ารักในสายตาเขา เขามองคุณน่ารัก แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องได้ลงเอยกันเสมอไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูไว้เพื่อความเพลิดเพลิน ดูไว้เป็นแนวทางพอเผื่อได้เพื่อนเพิ่มนะ ประมาณนี้เผื่อได้เพื่อนเพิ่มเผื่อได้พี่น้องเพิ่ม หรือได้คู่ค้าหุ้นส่วนดีๆ เพิ่มประมาณนี้ เอานะไม่ว่าเขาจะเข้ามาในฐานะอะไรก็แล้วแต่ด้วยความหวังคาดหวังแบบไหนก็แล้วแต่เขามองคุณน่ารักมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด คุณจะได้กัลยาณมิตรเพิ่มนะคุณกองที่ 1 ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง 2 กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ใครกำลังมองว่าคุณน่ารักมากในตอนนี้อันแน่ใครกำลังมองว่าคุณน่ารักในสายตาเขามากๆตอนนี้ คุณกองที่2คุณได้ไพ่8ถ้วย Eight of Cups คุณมีอดีตฝังใจหรือเปล่า Move on อะไรบางอย่างอยู่หรือไม่อย่างไรอัศวินถ้วย Knight of Cups ให้คนนี้มาดี The Fool นำความสนุกความบันเทิงมาให้ได้ด้วย เอามาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะยังไงอะไรยังไง3เหรียญ Three of Pentacles ขอให้ตั้งใจทำสิ่งที่ทำอยู่ปัจจุบันต่อไปนะครับ เดี๋ยวดีเอง แล้วก็1เหรียญ Ace of Pentacles จะมีโชคดีการเงินด้วยหรือเปล่า หรือโชคดีด้านอื่น เด็กดาบ เด็กถือดาบ Page of Swords The Hangman ไม่ต้องกลัว Hangman นะครับ เป็นช่วงเวลาเป็นการรอคอยบางอย่างใครรอใครเดี๋ยวมาขยายความกัน แล้วก็ Strange ใบนี้น่ารักมาอีกแล้วสิงโตกับสาวงาม คุณกองที่ 2 ใครกำลังมองว่าคุณน่ารักมากๆตอนนี้คุณน่ารักในสายตาใครนะครับตอนนี้พลังงานไพ่กองนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะว่ากันตามหน้าไพ่ตอนนี้ผมว่าคุณกำลัง move on จากบางอย่าง ผิดหวังในความรักมาหรือเปล่าหรือว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งชีวิตอยากเปลี่ยนงานหรือไม่อย่างไรอะไรแบบนี้อยากหาอะไรใหม่ๆทำแต่นึกไม่ออกว่าจะทำอะไรดีชีวิตตอนนี้ค่อนข้างเบื่อถูกหรือไม่ถูก บางทีเป็นชีวิตประจำวันที่ซ้ำๆชีวิตเหมือนกันทุกวันแบบนี้ตื่นมาทำงานกินนอนตื่นมาทำงานกินนอนชีวิตซ้ำซากจนน่าเบื่อหรือไม่อย่างไรประมาณนี้โดดเด่นมากในการอยาก move on จากบางสิ่งอยากเปลี่ยนงานก็ได้อยากเปลี่ยนสังคมก็ได้อะไรแบบนี้ ข่าวดีคือตอนนี้มีใครบางคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณไม่ว่าจะเป็นคนแวดวงเดียวกันหรือเพื่อนของเพื่อนหรือ connection ใดๆก็แล้วแต่ที่เขาอยากเข้ามาใกล้ชิดคุณมากตอนนี้ผมว่าคุณอาจจะสังเกตได้ด้วยว่าเขาคือใครนะไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่เขาจะมีทีท่าหลุดอาการที่จับสังเกตได้ออกมาเช่นมาทำดีเกินปกติเกินคนอื่นหาทางมาใกล้ชิดหรือประหม่าเขินอายทำวางตัวไม่ถูกเวลาอยู่ต่อหน้าคุณอะไรแบบนี้มันจะมีคนลักษณะแบบนี้เพียงแต่ว่าลองสังเกตดีๆคนที่เข้ามามีพฤติกรรมที่เกินเพื่อนเกินกว่าคนทั่วๆไปเขาทำกันสังเกตคนคนนี้ให้ดีๆเขาจะมายื่นความสัมพันธ์ดีๆให้คุณและคนคนนี้มาพร้อมกับความบันเทิงมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตได้ด้วยตัวเองเป็นคนลันลาเป็นคนเฮฮาสายปาร์ตี้ได้ในบางท่านนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า The Fool จะต้องเป็นสายปาร์ตี้เสมอไปบางทีอาจจะหมายถึงคนที่ทำงานอิสระก็ได้ ประมาณนี้นะคนที่ทำงานอิสระบางทีคุณเป็นคนที่ทำงานประจำชีวิตซ้ำซากน่าเบื่อแล้วมีโอกาสได้เจอกับคนที่ทำงานอิสระแบบนี้เหมือนได้เปิดโลกใบใหม่นะได้เรียนรู้โลกที่คุณอาจจะไม่เคยสัมผัสมาก่อนเป็นไปได้เอาเป็นว่าความอิสระความลันลาความบันเทิงจากเขากำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณแล้วถามว่าดีหรือไม่ดีก็ต้องบอกว่าดีดีพอประมาณเพราะดูแล้วคุณจะยังไม่สนใจเขาสักเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ว่าเขาเป็นใครถ้าคุณยังไม่รู้ตัวคุณก็จะไม่รู้ตัวต่อไปแต่ถ้าคุณพอจะรู้แล้วว่าเขาเป็นใครคุณจะยังไม่สนใจเขามากนักคุณสนใจกับการทำงานทำการพัฒนาตัวเองและการหาเงินมากกว่าเอาจริงๆมีโชคทางการเงินด้วยนะเนี่ย โชคทางการเงินไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคเสมอไปแต่หมายถึงโชคใดๆกันแล้วแต่ที่ได้มาไม่ว่าจะผู้ใหญ่ให้มาเมตตาดูแล พ่อแม่ญาติพี่น้องใครก็แล้วแต่ทรัพย์สินมรดกหรือว่าเงินที่ได้มาโดยเสน่หาอะไรแบบนี้รวมไปถึงการเสี่ยงโชคก็ได้ก็ยังเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ช่วงนี้ดูคุณจะมุ่งมั่นกับการงานการเงินมากคุณจะยังไม่สนใจใครง่ายๆกำแพงคุณสูงลิบเลยคุณป้องกันตัวเองดีมากเผลอๆคุณอาจจะถูกจีบจนเบื่อแล้วเป็นไปได้ว่าคุณมีคนมาจีบเยอะจนคุณเบื่อแล้ว รวมไปถึงตอนนี้ก็เบื่อเบื่อเซ็งๆชีวิตอยู่แล้วชีวิตซ้ำซากทุกวันเจอแต่สิ่งซ้ำๆเดิมๆคนมาจีบก็ไม่น่าสนใจไปชอบใครเขาก็ไม่ชอบตอบอะไรแบบนี้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องน่าเบื่อด้วยตอนนี้นะครับไม่ใช่แค่การงานชีวิตน่าเบื่อความสัมพันธ์ก็น่าเบื่อคุณจึงยังตั้งกำแพงสูงขนาดนี้ใครเข้ามาคุณก็มักจะปฏิเสธหรือจะยังไม่ถูกใจกันและกันอะไรประมาณนี้ ไม่ต้องกังวลไป เหตุการณ์ทำนองนี้เป็นเรื่องปกติใครๆก็เกิดขึ้นได้ รวมถึงคนคนนี้ที่กำลังมองว่าคุณน่ารักมากๆ คนคนนี้น่าจะยังไม่จีบคุณแบบใจร้อนใจเร็วจะไม่ใช่ขนาดนั้น เขาจะค่อยๆเข้ามาในชีวิตคุณดูทรงก็รู้มาแบบนี้สุภาพนุ่มนวลจะไม่รีบร้อนจะไม่ใจเร็ว การคบหากันหรือการทำความรู้จักกันถ้ายังไม่รู้จักกันนะ กับคนคนนี้ถ้ายังไม่รู้จักกันจะใช้เวลายาวนานกว่าจะรู้จักกันมากกว่านี้ หากรู้จักกันแล้วก็จะใช้เวลายาวนานเช่นกันกว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ เพราะเขาไม่รีบคุณก็ไม่รีบ ต่างฝ่ายต่างอาจจะมีความรู้สึกดีให้กันและกันอยู่ หรือแม้แต่เขามีความรู้สึกดีกับคุณฝ่ายเดียวแล้วคุณเฉยๆก็เป็นไปได้ เรียกว่าจะใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ถามว่าคนคนนี้มาดีไหมมาดีแน่นอน ถ้ารู้จักกันแล้ววันหนึ่งวันใดรู้จักกันเขาจะยอมคุณมาก เรียกว่านอกจากเขาจะมองว่าคุณน่ารักในสายตาเขาแล้วเขาจะยอมคุณมาก ถ้าได้คนนี้เป็นเพื่อนนะ ไปไหนไปกันเฮไหนเฮนั่น สามารถเปิดโลกใบใหม่ให้คุณได้เลย จากที่เคยเบื่อหน่ายเซ็งๆชีวิตซ้ำๆซากๆงานเบื่อเบื่องานเบื่อผู้คนอะไรแบบนี้ คุณจะได้รับสีสันในชีวิต แต่ก็เอาแต่พอดีนะ ไม่ใช่ว่าลันลาบันเทิงกันจนลืมพักผ่อนก็ไม่ได้นะเดี๋ยวเสียสุขภาพนะประมาณนี้นะ เอาเป็นว่าถ้าได้คบหากันไม่ว่าสถานะใดเขาจะยอมคุณมากคนนี้ เพราะเขาเล็งคุณไว้นานพอสมควรแล้วเขาชอบคุณมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ คนคนนี้ที่มีลักษณะดังกล่าวเขามองคุณว่าน่ารักมากๆในสายตาเขาลองไปสังเกตดูนะครับ คนใกล้ตัวไกลตัวได้หมด ใครก็แล้วแต่ที่พยายามเข้ามาทำดีเป็นพิเศษ เข้ามาพยายามหาเรื่องคุย หรือแม้แต่บางทีมาแสดงทีท่าจีบนั่นแหละลองไปสังเกตดูถูกใจไม่ถูกใจแล้วแต่คุณแต่ดวงมาแบบนี้เราทายตามนี้ ประมาณนี้เป็นกำลังใจให้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่ 3 กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ใครกำลังมองว่าคุณน่ารักมากๆตอนนี้ ใครกำลังมองคุณว่าน่ารักมากๆในสายตาเขาตอนนี้น่าสนใจอีกแล้วนะคุณที่เลือกไพ่กองที่3คุณได้ไพ่3ดาบ Three of Swords The Tower ไม่ต้องกลัว Tower ไม่ต้องกลัว3ดาบ ดูทรงแล้วเป็นอดีตของคุณ7ถ้วย Seven of Cups Death อ่าฮะไม่ต้องกลัว Death นะครับ Death คือการเกิดใหม่การเริ่มใหม่ พบเจอสิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนถ่ายไปสู่ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะไรทำนองนี้ แล้วก็ The High Priestess คุณมีเสน่ห์แน่นอนชัดเจน โอ้โห มีคนแย่งกันหรือเปล่า5ไม้เท้า Five of Wands 6ถ้วย Six of Cups คนกันเอง The Hierophant สบายใจได้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้ มาขยายความกันคุณกองที่3นะดวงนี้เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับนะ ความใบแรกกับใบที่2 3ดาบกับ Tower มาผมโฟกัสไปที่อดีตของคุณ คุณเพิ่งอกหักมาหรือเปล่า เพิ่งเลิกกับแฟนมาหรือเปล่าเลิกปุบปับด้วย อาจจะ ขออนุญาตนะตามดวงนะ แฟนคุณหรือคนที่คุณคุยอยู่คบหาอยู่อาจจะไปมีคนใหม่ หรือบางรายคบซ้อนแล้วเลิกกระทันหันเลยความ Tower คุณไม่ต้องกลัว Tower Tower เป็นความกระทันหันปุบปับแต่มันจะส่งผลดีในอนาคตก็ได้บางทีผิดหวังจากคนนี้เราไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่า อย่าประมาทดวงอย่าประมาทโชคชะตาบางทีคุณรู้สึกผิดหวังเสียใจมากกับวันเวลาที่ผ่านมากับคนที่ผ่านมาแต่หารู้ไหมว่าคุณกำลังจะเจอคนที่ดีกว่านี่ทายให้อย่างนี้เลย อกหักไม่ต้องกลัวผิดหวังไม่ต้องกลัวเสียใจไม่ต้องกลัวคุณจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยผมดูแล้วคุณหัวบันไดไม่แห้งดวงนี้นะดวงแบบนี้หัวบันไดไม่แห้งแน่นอนเพียงแต่ว่าบางทีคุณไม่เอาไงคุณไม่เอาคุณไม่อยากได้คุณไปปักใจกับคนเก่าๆปักใจกับคนเดิมๆฉันจะเอาคนนี้เท่านั้นอะไรแบบนี้ซึ่งขอแนะนำตรงๆว่าถ้ามันไม่ใช่ก็ปล่อยวางเถอะ move on เถอะคนใหม่ๆรออยู่เพียบเลยมีคนดีด้วยนะเนี่ย7ถ้วยนี่คือสารพัดเลยนะทั้งของดีของไม่ดีปะปนกันคุณเลือกได้ตามสบายเลยเรียกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียในจำนวนคนที่เข้าหาคุณมากมายมีคนดีอยู่เลือกดีๆ ถ้าคุณ move on ได้นะคุณได้ชีวิตใหม่เลย ไพ่ Death มาคุณไม่ต้องกลัวไม่อย่าไปแปลว่าความตายไพ่ Death ตามตำราสากลแปลว่า new beginning การเริ่มต้นใหม่และมักจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีหากมีใบขยายที่ดีอะไรแบบนี้ซึ่งผมดูแล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์ ชัดๆเลยมีเสน่ห์มีตัวเลือกหัวบันไดไม่แห้งดังกล่าว แหมกลัวอะไรครับนะไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายใดๆก็แล้วแต่คุณมีเสน่ห์มากมายแล้วก็ เนี่ยมีคนตีกันเพราะคุณรู้ป่ะ คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้แต่มีคนอยากได้คุณเยอะมีคนแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันเพื่ออยากได้คุณเขาอาจจะเป็นหนึ่งในนี้เพียงแต่ว่าเขาจะไม่แสดงตัวแบบโจ่งแจ้งน่าเกลียดเกินไปอาจจะไม่ได้จีบเร็วรุกแรงอะไรมากมายแต่คนคนนี้มองคุณว่าน่ารักมากในสายตาเขา คนคนนี้เป็นใครได้บ้างโดดเด่นที่ความเป็นคนกันเองคนในแวดวงที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วคนรู้จักกันอยู่แล้วไม่ว่าจะรู้จักกันมานานขนาดไหนความเป็นเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมๆเพื่อนในวัยเด็กที่โตมาด้วยกันแล้วแยกย้ายกันไปหรือแม้แต่คนที่เพิ่งรู้จักได้ไม่นานก็ได้แต่พอคุยแล้วสนิทเหมือนรู้จักกันมานานนี่ทายให้อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะรู้จักกันนานจริงๆเป็นหลายปีจริงๆหรือเพิ่งรู้จักกันแต่รู้สึกคุ้นเคยเหมือนรู้จักกันมานานคุ้นเคยอย่างประหลาดแบบนี้ก็ได้เช่นกันคนลักษณะนี้เด่นมากเขาอาจจะไม่ได้จีบคุณตรงๆแต่มันมีเคมีบางอย่างที่เข้ากันอย่างบอกไม่ถูกที่แน่ๆคุณกับเขาได้คุยกันแล้วถ้าเป็นคนใหม่ๆที่มาจีบเป็นคนใหม่ๆที่ยังไม่รู้จักกันยังไม่เคยคุยกันไม่ใช่คนเหล่านั้นไม่เด่นเด่นที่คนที่เคยคุยกันแล้วไม่ว่าจะรู้จักกันมานานจริงๆหรือเหมือนคุ้นเคยกันมานานอย่างที่ผมกล่าวไว้แล้วเมื่อกี้นะ ความสัมพันธ์นี้ถือว่าดีใช้ได้เลยเพราะว่า อยู่ในความดูแลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้ก็ทำนองนั้นก็ว่าได้คุณอาจจะนับถือเทพองค์เดียวกันอาจจะนับถือพระนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆร่วมกันประมาณว่ามีความเชื่อไปในทางเดียวกันจริตตรงกันศีลเสมอกันแบบนี้บางคนรักการทำบุญบางคนรักการปฏิบัติธรรมหรือแม้แต่บางคนไม่ได้เคร่งครัดการปฏิบัติธรรมแต่มีน้ำใจไมตรีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบบนี้เป็นคนสไตล์เดียวกันว่าง่ายๆจริตตรงกันศีลเสมอกันนั่นแหละโชคชะตานำพาให้คุณรู้จักกับเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญคนคนนี้ดีเป็นคนที่อัธยาศัยจิตใจดีน้ำใจไมตรีดีคบได้แน่นอนเพียงแต่ว่าพลังงานกองนี้ดวงความรักก็ยังไม่เด่น เฮ้คลิปนี้วันนี้ดวงความรักความสัมพันธ์แบบคู่รักคู่ครองไม่เด่นเลยแต่เป็นดวงกัลยาณมิตรมาแรงมากๆกองนี้ก็เช่นกัน ถ้าคุณรู้ว่าเขาเป็นใครคุณจับสังเกตได้ว่าคนคนนี้มาทำดีกับคุณมากกว่าใครๆมาทำดีกับคุณเกินปกติหรือมีอาการประหลาดประหม่าต่อหน้าคุณอะไรแบบนี้ลองสังเกตดีๆนะครับหรือบางคนอาจจะเริ่มรุกเข้ามาใกล้ๆทีละนิดเช่นว่ามีข้อเสนอดีๆมาให้ เริ่มพูดถึงเรื่องอนาคตอะไรแบบนี้เปรยๆเรื่องการอยากมีแฟนอยากมีครอบครัวอะไรแบบนี้ลองจับสังเกตดีๆว่าเขาปรึกษาคุณจริงๆเพราะอยากไปคบคนอื่นหรือแกล้งทำเป็นปรึกษาคุณเพื่อจีบคุณแยกแยะดีๆใช้เซนส์ของคุณแล้วคุณจะจับสังเกตได้ว่าเขากำลังจีบคุณเนียนๆหรือไม่นะครับที่แน่ๆคนคนนี้เขามองคุณน่ารักในสายตาเขามากคนนี้คบได้คบได้ และอย่างที่บอกอ่ะคุณมีตัวเลือกเยอะไม่ว่าใครจะอยากเข้ามาหาคุณด้วยหวังผลใดๆก็แล้วแต่ขอให้คุณเลือกให้ดีไม่ต้องรีบความมีเสน่ห์ของคุณยังใช้ได้อีกนานไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณจะยังมีเสน่ห์ยิ่งอายุมากยิ่งมีเสน่ห์ด้วยดูทรงแล้วและสามารถพลิกชีวิตได้ด้วยตัวคุณเองคุณสามารถมีชีวิตใหม่ได้เมื่อคุณหายหงอยเหงาพูดตรงๆนะเอาตรงๆคือถ้าคุณหายหงอยเหงาหายเบื่อเลิกจมกับอดีตได้เมื่อไหร่คุณจะได้ชีวิตใหม่ทันทีด้วยตัวคุณเองไม่มีใครทำให้ด้วย ผมเชื่อว่าคุณทำได้ดวงแบบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเพียงแต่ว่าบางทีคนเราก็แน่นอนว่าบางทีอาจจะฝังใจกับอดีตอาจจะ move on ยากหน่อยแต่เชื่อว่าคุณทำได้และใครๆก็ทำได้เช่นกันนะครับ move on ได้เมื่อไหร่มีความสุขเมื่อนั้นและคนคนนี้ที่มองว่าคุณน่ารักก็เป็นตัวเต็งคนหนึ่งในหลายๆคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณคนคนนี้สามารถพัฒนาเป็นคนรักคู่ครองได้ไหมพลังงานยังไม่ชัดขนาดนั้นแต่การมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่ผมค่อนข้างเชื่อมั่นว่าถ้าคบหากันไปยาวๆมีโอกาสนะมีโอกาสพัฒนาถ้าให้ประมาณตอนนี้ก็ 50-50 อยู่ที่ว่าในอนาคตพวกคุณจะอยากพัฒนาร่วมกันแค่ไหนเพราะบางทีคนเราน้ำใสใจจริงดีต่อกันแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้เหมาะเป็นคู่ครองเสมอไปอาจจะเหมาะกับการเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องมากกว่าก็แล้วแต่นะครับที่แน่ๆจริตคุณตรงกันศีลคุณค่อนข้างเสมอกันที่เหลืออยากลงเอยกันไหมอยู่ที่2คนตกลงกันเอาเองอันนี้ก็เกินกำลังที่ผมจะไปชี้นำได้นะครับแต่ไพ่มาแบบนี้เราอ่านตามนี้เลยนะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์นะคำทำนายผมไม่สามารถไปครอบงำชีวิตคุณได้แต่ใช้เป็นแนวทางได้ประมาณนี้คุณกองที่3คนลักษณะดังกล่าวกำลังมองว่าคุณน่ารักมากในสายตาเขาคนกันเองนี่แหละไปสังเกตดีๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์ได้ตามอัธยาศัยเลยแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ บางท่านมาบอกว่าไม่ค่อยเห็นคลิปผมเลย ผมอัพคลิปทุกวันเลย ถ้าคุณบอกว่าผมหายไปแสดงว่าระบบมันไม่แจ้งเตือนนะ กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ